อาพาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ครับ กรณีของน้องจีน่าเนี่ยซึ่งอายุแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆเท่านั้นเองหายตัวไปครับเขาก็เลยระดมกำลังพยายามที่จะไล่ตามหากันมากๆเลยเหตุเกิดที่พื้นที่บ้านห้วยฝักดาบนะครับหมู่สิบหกตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยทีมค้นหากว่าสองร้อยคนเลยกู้ภัยตำรวจทีมโดรนชาวบ้านก็ปูพรมเลยทั้งทางบกทางอากาศออกค้นหาอีกครั้งครับเมื่อคืนก็พยายามค้นหาละเช้านี้ตีรัศมีสองกิโลเมตรรอบหมู่บ้านรอบหมู่บ้านรวมเมื่อช่วงกลางคืนแล้วก็รวมทั้งเช้านี้สิบหกชั่วโมงผ่านไปคือทีมก็พยายามจะหายังไร้วี่แววพ่อของน้องจีน่าชื่อนายสุริยะวงศิลารุ่งอายุสี่สิบสามก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะว่าเนี่ย เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วก็เจอน้องจีน่าเดินอยู่บนถนนห่างจากบ้านประมาณห้าสิบเมตรอ่ะแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายคนสุดท้ายที่มีคนพบตัวน้องจีน่าก็คือหายตัวไปตอนนี้หาอะไรก็ไม่เจอแล้วก็ภาวนาอย่างเดียวแหละว่าลูกอย่าเป็นอะไรไปเลยทั้งตัวเขาทั้งตัวภรรยากินไม่ได้นอนไปหลับนอนไม่หลับห่วงลูกมากทีนี้เขาถามว่าเอ๊ะมีใครจะอุ้มไปเป็นไปได้ไหมพ่อบอกว่า
อืม
น้องจีน่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นเด็กที่กลัวคนแปลกหน้ามากนะ
อืม
คือใครที่ไม่รู้จักเนี่ยจะไม่ยอมเข้าใกล้เลยขนาดเพื่อนบ้านอ่ะอุ้มอ่ะน้องจีน่ายังไม่ยอมให้อุ้มเลยครับ
น้องเขาออกมาแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยออกจากบ้านไกลกว่าประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ
อืม
ไม่เจอพ่อแม่แป๊บหนึ่งเขาก็ร้องไห้แล้วครับ
อืมอืมอันนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับไปรีบไปตามกลับมา
ถ้าคนแปลกหน้า คนแปลกหน้ามาจับตัวน้องน้องให้จับไหม
ไม่ให้จับครับ คนอื่นอุ้มนี่ไม่ให้อุ้มครับ
อืม
เขาจะแม่กับพ่ออุ้ม
พร้อมกันนี้นะครับพันตำรวจเอกสุคนศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ลงพื้นที่ประชุมสืบสวนครับพร้อมประสานตำรวจตระเวนชายแดนส่งเนี่ยสุนัขตำรวจเจ้าโฮปเป็นหมาดมกลิ่นครับรวมทีมค้นหาในครั้งนี้อีกด้วยนี่นี่นี่เจ้าโฮปนะเป็น
อืมอืมอืม
เจอร์มันเชพเพิร์ดอัลเซเชียนนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าสำหรับประเด็นการหายตัวเนี่ยเขาก็ตั้งไว้สามประเด็นอันแรกคือประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าและมีคนพาขึ้นรถไปอย่างที่สองคือพลัดหลงและอย่างที่สามที่ให้น้ำหนักมากที่สุดคือถูกลักพาตัวไปเบาะแสที่เพิ่มเติมคืออะไรเจอรถเป็นรถเก๋งห้าคันเข้าออกในหมู่บ้านในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับการหายตัวตรวจสอบเนี่ยเป็นรถของคนในหมู่บ้านสามคันอีกสองคันเนี่ยเป็นรถเร่ขายของจากนอกพื้นที่ตอนนี้ได้หาเบาะแสเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดที่พบเนี่ยมีอยู่สามจุดนอกหมู่บ้านครับ
พ่อแม่เนี่ยก็มีมีรถ ทั้งหมด ห้าคันที่ที่อยู่ในในข่ายช่วงเวลาดังกล่าวนะเดี๋ยวก็จะให้ตามรถทั้งห้าคันเนี่ยมามาเพื่อจะมาเอามาให้ วิทยาการเก็บร่องรอยต่างๆไปเก็บข้อมูลกล้องวงจรปิดไว้แล้วทั้งสามทั้งสามแห่ง
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ยืนยันว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนใจคนเป็นพ่อคนเป็นแม่นะถ้าตราบใดที่ยังไม่พบจะยังคงปูพรมค้นหาต่อเนื่องก็หวังว่าจะเจอตัวน้องจีน่า
ค่ะ
ไวๆครับเพราะว่าพวกเราทุกคนเอาใจช่วยหวังว่าจะเจอน้องจริงๆครับ
ค่ะ สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ